ทัวร์คนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย ลงหนักทูตจีนในเขมร หลังจากที่พูดว่า จีนสนับสนุนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ความมั่นคงผลประโยชน์ด้านการพัฒนา และจะเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือเรื่องการพัฒนากัมพูชาได้เสมอ เพจของอาจารย์เดชานรนาถได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าโพสต์เดียวของทูตจีนในเขมรเล่นเอาเละไปทั้งประเทศจีน ผลที่ตามมาคือ 1. คนไทยเชื้อสายจีนเกือบทั้งประเทศ ขอให้ตัดขาดจากจีนไม่นับเป็นญาติ ข้อ 2 คนไทยเชื้อสายจีนขอสนับสนุนไต้หวัน ข้อ 3 คนไทยเชื้อสายจีนไม่ขอสนับสนุนการสร้างทางรถไฟเชื่อมไปหาจีน ข้อ 4 คนไทยเชื้อสายจีนขอแอนตี้สินค้าจีนทุกชนิด ข้อ 5 คนไทยเชื้อสายจีนขอประณามจีนว่าเป็นนกสองหัวมีสันดานเหมือนเขมร ข้อ 6 คนไทยเชื้อสายจีนขอประณามจีนว่าไม่ใช่เพื่อนแท้ของไทยอีกต่อไป คนจีนเชื้อสายไทยสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวดำเนินชีวิตอย่างอิสระเสรี